สวัสดีครับ อยู่ช่องเพชรมงคล ชาแนลครับ วันนี้ พามาดูอุปกรณ์เตรียมดินปลูก ต้นหอมนะครับ ทำร่อง นี่ครับทำ แปลงหอม นี่ครับ บ้านผมมันเป็น ดินเหนียวนะครับ ต้องลงผาน3บุกเบิกผาน3ก่อน แล้วก็ลงผาน7แปร จนกว่าจะพอใจนะครับ แล้วก็เอาผาน7ผาน6ผาน5ก็ได้ครับ มายกขึ้นเป็นแปลง กว้างประมาณ 180 ถึง 2 เมตรนะครับ แล้วแต่ความชอบของเจ้าของสวน ครับ แล้วก็มาใช้ โรตารี่ครับ ขึ้นปั่นข้างบนเลย ถ้าดินละเอียดหน่อยก็เรียบกิ๊บเลยครับ ถ้าไม่ละเอียดก็อยู่ประมาณนี้ รดน้ำก็แตกครับ ปลูกได้เลย การทำงานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ใส่สลักเนี่ยมันมีสลักอยู่ สลักตัวนี้ ใส่สลักขั้นไว้เลยครับ ให้ฝาเนี่ยมันกดลง มันจะทำให้ บนร่องนี่มันเรียบ ก็มีเก็บหัวงานนิดหน่อยครับ ใช้คาดเกลี่ยเอา เกียร์หลักก็ใช้สโลว์1นะครับ ถ้าดินมันก้อนใหญ่มากนะครับ ถ้าก้อนประมาณ ไม่ใหญ่มากก็ประมาณสโลว์2ไปกลับได้นะครับ หรือไปขาไปสโลว์2ขากลับมาสโลว์3ได้ครับ แต่ถ้ากลับรถหรืออะไรเงี้ยใช้สโลว์4ครับ เพื่อประหยัด เวลาให้ คนที่จ้างเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เวลามันเยอะเกินไป ส่วน PTO ก็เป็น ไอ้540รอบครับ ถ้ารับจ้างก็คิดเป็นชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็น ปั่นแปลงหอมนี่ก็ชั่วโมงละ500นะครับ รายได้ดีครับ รายได้ดีก็จริงครับ แต่ต้องใช้ความอดทนกับเสียงกับฝุ่น เยอะเลยครับ ไหนจะเรื่องการสึกหรอของรถอีกใบโรตารี่หัก เพราะดินแข็งอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ พยายามขับให้อยู่บนร่องให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่าให้เอียงซ้ายหรือเอียงขวา ถ้าเอียงปุ๊บไอ้โรตารี่ข้างหลังที่กวาดดินให้เรียบมันจะตะแคงนะครับ มันร่องจะไม่สวย ครับ ดินจะละเอียดไม่ละเอียดอยู่ที่ตอนไถแปรไปนะครับ ถ้าไถแปรดินละเอียดดีเวลาปั่นบนร่องมันก็ละเอียดเรียบไม่เป็นก้อนเท่าไหร่ ก้อนขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ละเอียดมากก็ไม่ดีดินเหนียวมันเวลาฝนตกหรือรดน้ำมันแน่น ครับแปลงของแม่ผมเอง มาคุยเรื่องโรตารี่กันครับ
เคยมีคนลองแล้วนะครับที่ใช้ไอ้โรตารี่ปั่นแบบ ของอุตรดิตถ์ ที่จะมี ผาน ข้างด้วยนะครับ ที่ว่าปั่น ไถแปรแล้วก็ปั่นเป็นร่องเลยมันใช้ไม่ได้แถวบ้านผมครับดินเหนียว มันไม่เป็นรูปร่องให้ครับถึงเป็นได้ร่องมันก็ต่ำนะครับ ร่องต่ำน้ำขัง รากแช่น้ำก็หอมเสียไปเลยครับ ข้อเสียครับข้อเสียของที่ปั่นดินแห้งก้อนใหญ่ๆแข็งๆครับนี่ครับใบหัก นี่ครับวันนี้ใบหัก2ใบแล้วครับ ก็ แล้วแต่ดินนะครับ ถ้าดินอ่อนดินร่วนก็ไม่หัก ค่อนข้างทำยากหน่อยนะครับดิน เหนียว มันได้แข็งแล้วมันแข็งแบบแข็งมากๆนะครับ
ตอนปลูกก็คือรดน้ำให้ดินนิ่มครับแล้วยังปลูกได้ไม่เหมือนกับที่อื่นที่เป็นดินทรายปลูกแห้งได้เลย
บางเจ้าที่ให้ทำอยากได้ร่องสวยๆแปลงสวยๆก็รดน้ำครับรดน้ำพอมัน พอแห้งๆแล้วก็มาปั่นละเอียดยิบ ไม่มีก้อนไม่มีอะไร แต่ก็ข้อเสียก็ยังว่าแล้วครับเวลารดไปหรือฝนตกดินแน่นครับ ดินแน่นรากก็หากินไม่ค่อยได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเพชรมงคล
โอเคครับ
ชาแนล ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อๆไปเพื่อให้ ทุกคนได้ชมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ